โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเพราะ ข้อดีคือตอนนี้ใน เชิงทัศนคติของรัฐมนตรีเราก็โอเคแล้วนะแต่ว่าเราต้องทำให้ดีกว่านี้เนี่ยจะได้ จะได้แบบเรียกว่าอะไรอยู่ใน premium grade และท่านประธานบอร์ดเขาท่านพลเอกเสียชัยเขาฝากว่า เดิมตอนที่เราไปเรตติ้งรัฐวิสาหกิจเนี่ย CAT เราอะไรนะ B ลบอะไรเงี้ย ผมจำไม่ได้แล้ว CAT เนี่ย B ลบอะไรสักอย่างหนึ่งต่ำกว่า ที โอ ที บอกเฮ้ยไม่ได้งั้นต้องฝากเขาพวกเราทุกคนต้องทำให้ดีกว่านี้อะไรเงี้ย เข้าใจว่าท่านประธานพลเอกเสียชัยบอกมานะท่านบอกในที่ประชุม อันนี้เลยเลยเลยฝากมาบอกพวกเราทุกคนจะได้รู้ว่าเออมันมี สิ่งที่เราทำเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับนะครับนะแต่ยังไงก็ตามก็ยังมีบางเรื่องที่อยากจะให้เราไต่ไต่เพดานให้สูงขึ้นอีกนิดหน่อยนึง
ก็ อันนี้คงจะเป็นคำถามแต่ว่า อยากจะให้ท่านพิจารณานิดนึงนะครับว่าที่กสท ต้องลดค่าใช้จ่ายเนี่ยลองนำพวกที่มีเรื่องของค่าประจำตำแหน่งค่าวิชาชีพหรือได้ค่าสองเด้งนะครับ ว่าเป็นค่าวิชาชีพ หกพัน เงินประจำตำแหน่งอีก หกพัน นะครับสมมติว่าถ้าเป็นเป็นส่วนนะครับจะลดเหลือเพียงอย่างเดียวได้หรือไม่ซึ่งจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้พอประมาณตรงนี้ก็ และก็ต้องการให้ผู้บริหารเสียสละและทำอะไรที่เป็นรูปธรรมให้มากกว่านี้ อันนี้ก็คงฝากไว้ให้คิดหรือว่าทำด้วยได้ก็ดีนะครับสองเด้ง เพราะว่ายังไม่มีที่ไหนก็ทำกันนะครับ อีกอันหนึ่งครับเมื่อกี้ที่ท่านสัมปชัยได้พูดนะครับว่า เรื่องของได้มอบหมายนโยบายในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างหรือการดำเนินการใดๆก็แล้วแต่เนี่ยว่าขอให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับองค์กรนะครับทางสหภาพเราเองเนี่ยก็ได้จัดนะครับวาระแห่งชาติในเรื่องของการรณรงค์นะครับ ต่อต้านการคอร์รัปชันทุจริตในองค์กรนะครับวันนี้ท่านจะได้เห็นนะครับว่าทางสหภาพได้แจกสติกเกอร์สีเหลืองๆนี้นะครับเราจะแจกไปทุกสคนะครับว่าเราจะรณรงค์กันแบบนี้สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือเราจะช่วยองค์กรได้ในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างที่มีราคาแพงซื้อของแพงแล้วไม่ได้ใช้ เหล่านี้นะครับเราทุกคนเป็นส่วนร่วมเป็นสื่อกลางแล้วก็เป็นโครงข่ายกับในการเรื่องของการปลูกจิตสำนึกในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามก็ทางสหภาพขอฝากวาระตรงนี้ไว้ให้กับทุกคนนะครับว่า ทุกคนมีหน้าที่ช่วยเหลือองค์กรในเรื่องของการปลูกจิตสำนึกปกป้องและก็ปราบปรามตามสโลแกนที่เราได้ทำเอาไว้นะครับแล้วเราก็จะมีตู้ปอนอ ส่งข่าวว่าท่านพบอะไรที่ผิดพิรุธหรือไม่ดี เราก็จะช่วยกันนะครับในเรื่องของการประหยัดในเรื่องของการที่ดูแลสอดส่องดูแลองค์กรด้วยครับเเดี๋ยวผมไล่ไปทีละคนก่อนละกันก่อนที่เราจะจบนะครับขอคนละหนึ่งนาทีครับว่าจะฝากอะไรไว้กับ พวกเราบ้างเชิญครับท่านเสกสรรครับ
ครับขอบคุณครับ ผมผมว่าวันนี้ผมมาผมได้ประโยชน์กว่าน้องๆอีกนะ คือตะกี้ผมฟังท่านสัมปชัยกับท่านรอง ผมว่าไม่รู้ว่าพวกระดับรองผู้บริหารเนี่ยเก็บอะไรไปหรือเปล่าสองสามประเด็นที่พูด หนึ่งเรื่องตะกี้มีคำถามคำถามหนึ่งบอกว่า เมื่อไหร่จะ คัด ซี อี โอ ตะกี้คำตอบที่ท่านสัมปชัยตอบ นั่นคือความชัดเจนที่ ปล่อยให้พวกเรามาคิดกันว่าข้างนอกดีหรือข้างในดี ทีนี้ข้างนอกใดข้างในดีผม สิบปีย้อนหลังเราเจอข้างนอกมาอ่อนแอกันขนาดนี้ ปัญหามีมากขนาดนี้ถามว่าทำไมผมไม่ได้บอกเขาไม่เก่งนะผมเขาเก่ง ในแล้วถ้าใครสังเกตให้ดีๆในการคัดสรร ซี อี โอ ในประเทศไทยเนี่ยมันตลกมาก คนคนหนึ่งนี่วนสมัครไปทุกองค์กร แล้วถามว่าเราจะได้คนเก่งไหมอันที่หนึ่ง คนเก่งที่อยู่ในองค์กรใหญ่ๆเขาปล่อยตัวไหมเขาปล่อยมาไหม เขาไม่ปล่อยมาแล้วเขาจะมาไหมเขาไม่มา ทีนี้ปัญหาก็คือที่ผ่านมาต้องยอมรับความจริงอันหนึ่งว่ารองที่นั่งแถวอยู่ตรงนี้ ก็ปวกก็เปี้ยกันไปหมด ขาดบารมีไม่ได้สร้างบารมี แต่วิชาการคุณวุฒิก็สูงส่ง เราองค์กรมันขับเคลื่อนด้วยคน ถ้าสามารถบริหารบริหารบริหารบุคคลได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันไปของมันเอง แต่ถ้าตราบใดลองด้วยเวลานี้ที่เป็นอยู่เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปไม่ฟังใครเลยเนี่ยผมว่าเหนื่อย ไปปรับตัวกันสมัย เราขึ้นมาบริหารคนต้องใจกว้าง ต้องเมตตา ต้องเด็ดขาด ต้องรับฟัง ผมก็ไม่เชื่อว่าคนเรียนด็อกเตอร์มาแล้วบริหารคนเก่งผมไม่เชื่อ เพราะอะไรรู้ไหม คือคุณไปเรียนด็อกเตอร์มาก็จริงแต่คุณไปเด็ดยอดความเจริญเข้ามาคุณไม่รู้รากเหง้าเขา คุณไปเรียนเข้ามาแต่คุณไม่รู้มาจาก apply ว่าสังคมและวัฒนธรรมไทยสังคมในองค์กรนี้เป็นยังไง แต่คนพวกนี้ที่นั่งอยู่ในแถวหน้านี้ผมว่าเพียงแต่ไปปรับตัว ทำได้เพราะอะไรถ้าคนนอกเก่งมาจากไหนเนี่ยแต่เข้ามาเนี่ยมันไม่รู้ว่าวัฒนธรรมองค์กรนี้คืออะไร ตรงนี้สำคัญนะครับสำคัญ งั้น ตรงนี้เป็นโอกาสที่ดีแล้วเรื่องโครงสร้างเหมือนกันโครงสร้างเนี่ยผมเชื่อว่าคุณเราถ้าใครจำได้รุ่นนี้น่าจะทันเราไปไปจ้างบริษัทบอสตันทำไปสามสิบล้านศูนย์เปล่า เราก็จ้างบริษัทมาอีกอะไรต่ออะไรศูนย์เปล่าหมด ผมจะบอกให้ไหม คุณเอาไวน์มาตั้งก็คุยกับผมขวดเดียว ผมจะตั้งโมเดลให้คุณแล้วคุณไปทำกันเอง ระดับพวกคุณเนี่ยทำกันได้สุดยอดแล้วจะรู้ดีด้วยว่าทำแล้วตอบสนองธุรกิจขององค์กร คนข้างในเนี่ยเก่งแล้วรู้ด้วย แล้วตามเทคโนโลยีทัน ก่อนที่คุณจะทำคำทำโครงสร้างองค์กรเพื่อมารองรับองค์กรรองรับธุรกิจ พวกคุณรู้ดีที่สุดคุณไม่ต้องไปจ้างใครมาคุณจ้างเข้ามาคุณก็ไปหาสถานที่ให้เขาหาอะไรได้ให้เขาแล้วก็เขามาตอบว่าเรียกคุณไปตอบคำถามแล้วก็ไปเขียนออกมา เขาจะรู้ดีกว่าคุณเขาไม่ใช่เราเขาไม่ใช่เขาไม่มีรู้ดีเท่าเราเขาไม่ใช่ตัวเรา เราน่ะทำธุรกิจแล้วเราเชื่อว่าคนในองค์กรเนี่ยรู้ธุรกิจรู้เทรนด์รู้เทคโนโลยีรู้ตัวตนรู้ว่ามีเงินไหมรู้คู่แข่งขัน รู้ regulatory รู้หมดจกเจ็ดข้อ ที่มันเป็นพื้นฐานที่จะเอาไปทำโครงสร้างก็ไปทำกันมาซะฝากรองวิโรจน์ในฐานะราชการถ้าจะทำ ผมฝากว่าให้คนข้างในทำง่ายๆคุณให้ฝ่ายทั้งหมดไปนั่งคุยกัน คุณตั้งตุ๊กตาเป็นโมเดลขึ้นมาสองโมเดลมาเฮ้ยโมเดลนี้นะโมเดลนี้และให้เขาไปคิด คิดเสร็จอันนี้ผมขอเวลานิดหนึ่งอธิบายเพราะว่าผมเห็นว่าจะทำจะมีโครงสร้างที่ผ่านมาเลอะเทอะมากบอกตรงๆนึกอยากจะยุบก็ยุบนึกอยากจะตั้งก็ตั้ง ตั้งเพื่อรองรับคุณไปดูสิถ้าไม่เชื่อผมเป้ไปดูผอสอเนี่ยที่มีคนหัวหน้าแผนกหัวหน้าเนี่ยประมาณสิบกว่าผอสอ ประประประมาณสิบกว่าส่วนที่มีคนสองคนสามคน ตอนนั้นที่ตั้งเพราะว่าอะไรเพราะว่ารองแต่ละคนเนี่ยจะสนับสนุนคนของตัวเองเพื่อให้มันจะให้ได้มีตำแหน่งเพื่อจะได้เงินประจำตำแหน่ง อย่างนี้เสียหายไหมเสียหายนะ เนี่ยผมถึงบอกว่าถ้าจะทำโครงสร้างตรงนี้ ท่านวิโรจน์ตั้งตุ๊กตาไปเลยเรียกท่านประชุมทั้งหมดตั้งตุ๊กตาไป แล้วบอกว่ามีโมเดลอย่างนี้คุณไปทำมาแล้วให้ฝ่ายทุกฝ่ายไปคิดคิดกันมาแล้วให้เขาจับกลุ่มคิดกัน คิดเสร็จแล้วตกผลึกเสร็จปั๊บเข้าไปสู่โมเดลนั้น อยู่บนพื้นฐานของ เจ็ดแปด ข้อตะกี้ที่ผมบ่นให้ฟัง แล้วก็ให้เขาสัมมนาไปเปิดห้องให้เขาสัมมนาหนึ่งคืนหนึ่งวันให้เขาสัมมนาให้เต็มที่ สัมมนาเสร็จเอาไปให้ผู้ช่วยระดับนี้ธีรยุทธ์เลยพวกนี้พวกนี้มันสมองนั่นเอาไปกลั่นกรองกลั่นกรองเสร็จส่งมาให้เรากลั่นกรองกลั่นกรองเสร็จ เอา ซี อี โอ ไปนั่งเป็นประธานกลั่นกรองเสร็จแล้วเอาให้บอร์ด approve แล้วไปจ้างคนมาพูดอีกที คุณจะรู้ดีเพราะคุณรู้ตัวตน คุณไม่รู้ไปจ้างใครมามาเขียนเขียนบอกได้ดีเก่ง เขาจะไปรู้บ้านเราเท่าเราเหรอ เราเนี่ยคนของเราเนี่ยรู้แล้วก็รู้เทคโนโลยีก็รู้ความรู้ก็รู้รู้ว่าอะไรไปหมดเลย นะแล้วเราต้องไปจ้างคนอื่นมาทำแล้วมันก็ไม่สนองตัวตน แล้วพอทำเสร็จผมจะบอกอะไรให้อย่างที่มันมีผิดสิ่งที่มันผิดพลาดตลอดมาคือหนึ่งเรื่อง job description ตราบใดถ้ามีปัญหาเรื่อง job description เวลานี้ที่มันมีปัญหาอยู่คือตรงนี้ พอ job description มามันจะไปติดเรื่องบริหารเรื่องการจัดการเรื่อง เค พี ไอ เรื่องอะไร อันที่สองคุณทำเสร็จคุณไม่ได้ทำ workload ปัญหามันก็เลยเกิดปัญหาอยู่ที่กวนวังอยู่ที่คน คุณก็พูดว่าเฮ้ยคนไม่พอ คนไม่พอ อีกฝ่ายก็บอกคนล้น แต่ผมว่าคุณเอาคนออกครึ่งคุณยังทำงานได้ ถ้าคุณจะฟื้นฟู เพียงแต่คุณต้อง utilize คนให้พอ
ไม่คนอะไร
เวลานี้คุณรู้ไหมกำลังทุกคนรู้ไหมว่า ต่างจังหวัดกำลังเลี้ยงคนกรุงเทพ
พูดอย่างนี้โอ้โห
ที่ผมพูดเนี่ยอย่านึกว่าเป็นเรื่องตลก
ไม่อายเลยนะ
คุณเอาไปคิดที่เวลานี้คนต่างจังหวัดเนี่ยกำลังทำรายได้ได้ คนกรุงเทพกำลังสารวนกันอยู่อย่างเงี้ย ฝ่ายขายก็ฝ่ายหลังบ้าน back office กำลังเล่นเล่นตลกกันอยู่ จริงๆ เรื่องอย่างนี้ง่ายนิดเดียว ซี อี โอ ลงไปถามเลย เอ๊ะตรงนี้มันเป็นยังไงน้อยไปไงน้อยไงลองน้อยไปไง ง่ายจบ ทำไมลูกค้าขายได้ตั้งเยอะทำไมติดตั้งไม่ได้เขาร้องเรียนมา จุดแข็งของ แคท เนี่ยยังมีอีกเยอะ เนื่องจากว่าผมอยู่คนนอกเนี่ยผมจะรู้ คนต้องการใช้บริการของ แคท เพราะ after service ดีมาก แต่ถ้าอย่างตะกี้ไม่เอานะ ไปให้ไปเขาขายที่หน้าเขา นะ กูอีวีอย่าไปให้บริการเขาไอ้ เวียกันนะ ผมบอกกง
เมื่อกี้ใครละอุ้ย
นะ โอโอเค อีกอันหนึ่งผมผมฝากสั้นๆไว้ตรงนี้เรื่องโครงสร้าง แล้วรีบจะทำอะไรรีบทำภายในหนึ่งปี
ทำไมมันเวียงต่ำอย่างนี้
เพราะอะไรรู้ไหม
ของพี่เน็ตเปิดไม่ได้
แล้วขยันตั้งทีมมาคุยกับบอร์ดหน่อย
ไม่รู้ไอ้พวกนั้นมันปิดเน็ตอะไรเน็ตเน็ตเปิดไม่ได้ทั้งอย่างเว็บวิวทำงาน
บอร์ดผมเชื่อว่าบอร์ดชุดนี้ไม่เหมือนบอร์ดอื่นๆ ที่ปล่อยให้เด็กไปเคลียร์เคลียร์แข้งเคลียร์แข้งเคลียร์ขา แล้วขอตำแหน่ง บอร์ดอดีตเป็นอย่างนั้นเยอะทำให้คนเราเสียคนเยอะ แต่บอร์ดชุดนี้ผมเชื่อว่าไม่ เพราะมาโดยอำนาจพิเศษ แล้วตั้งใจจะมาแก้ไขปัญหา แล้วผมก็อยากจะฝากบอกท่านทุก ๆ ท่านนะเวลานี้ตั้งมา สิบห้า คนเต็ม steam ช่วยแก้ระเบียบที่มันมีอยู่เลอะเทอะมาพันกว่าฉบับ ช่วยล้างไปให้หมด แล้วมันจะได้ทำงานได้ ไม่งั้นมันจะมีปัญหา เพราะว่าแค่ แค่ปัญหา ที โอ ที กับ แคท ที่ไปประมูลร่วมกันนี่ไม่ได้เนี่ย เราก็เสียเปรียบแล้ว เราบอกว่าเรา ขออีกนิดนะ เราไปใส่วงเล็บ Public มหาชน มันตลกมากหัวมังกุฎท้ายมังกร แต่ทำอะไรที่กระทรวงการคลัง กระทรวงการคลังเป็นคนที่ไม่ให้รู้เรื่องอะไรเลย ธุรกิจที่มันมีปัญหาเพราะอย่างนี้ ท่านเองท่านก็วุ่นกับเรื่องเศรษฐกิจกับเรื่องการเงิน ท่านก็ไม่เอาไม่ไหวแล้ว แต่ท่านเลยลืมตรงนี้ เราพวกเราต่างหากต้องช่วยกัน ผมเนี่ยพูดเน้นตรงนี้ แล้วถ้าครั้งนี้ถ้าคุณมีทางฟื้นเพราะว่าบอร์ดพิเศษชุดนี้จะทำให้คุณได้แล้วขยันจับกลุ่มกันหน่อยลองไม่ใช่ต่างคนต่าง สี่โมงครึ่งกลับบ้านไม่ใช่ อยากให้จับกลุ่มกันหน่อยแต่ละคนเนี่ยผมมองดูแล้ว นะอยากให้เอาใจใส่ ผมก็เหลือเวลาอีกไม่นานเท่าไหร่ผมก็จะไปแล้วแต่ผมห่วงองค์กรนี้เพราะผมโตแล้วผมได้ดิบได้ดีจากองค์กรนี้ จิตวิญญาณมันอยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่งเรื่องเล็กเรื่องสุดท้าย เราก็พยายามบอกเราจะ ไอ้ไอ้สารอันนะที่ออกกี้ผมก็เกือบจะว่าแล้ว สารผู้บริหารผมอ่านแล้ว ไม่มีอะไรโดนใจผมเลยไอ้ลดค่าใช้จ่ายมันก็ลดกันจะตายอยู่แล้ว ก็ดีใจที่บอกว่าบอร์ดสิบล้านไม่ใช้ไม่ไปต่างประเทศ แต่ผู้บริหารก็กลับไปดูที่จริงเด็กๆกันมันไม่ได้ใช้จ่ายอะไรเลยหรอก มันก็รัดจนตัวกิ่วมาแล้ว นะพวกผู้น้อยนี่มันรัดจนตัวกิ่วมาแล้วแต่ผู้ใหญ่ต่างหากอะนะผู้ใหญ่ แล้วอะไรเรื่องอะไรที่ไม่จำเป็นคุณลดยังโอเคแล้วคุณข้อห้าคุณไปเขียนไว้ว่าใช้ของให้มันคุ้มค่ารถยนต์คุณใช้ยี่สิบทีคุณยังใช้เลย แล้วมันจะคุ้มไหมล่ะแล้วว่ามันค่าซ่อมมันมากกว่าค่าพระบรมรักษามันมากกว่าไหมล่ะคุณต้องกลับไปดูอะไรที่มันเป็น logic คุณค่อยทำ แล้วอันสุดท้าย เวลานี้คุณแขวนคนไว้ประมาณห้าสิบห้า ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าคน ห้าห้าสิบกว่าคน ผม average เนี่ยเงินเดือนเจ็ดหมื่นถึงเก้าหมื่นเดือนสี่ล้านสิบสองสี่สี่สิบแปดยังไม่รวมค่าสวัสดิการ ถามว่าเขาผิดตรงไหน ถ้าเขาไม่ดีคุณแฝนเขาผมฝากตรงนี้ ต่อไปจะแฝนคนแฝนเสร็จต้องตัดให้หมด incentive เหลือเงินเดือนอย่างเดียว ค่ารถค่า incentive ก็แต่ต้องตอบให้ชัดเจนตอบเขาได้นะว่าเขาผิดอะไรประเด็นที่หนึ่งทุจริตไม่ต้องเลี้ยงเขาต้องเอาออก เขาผิดโอกาสผิดโอกาสเป็นละหุ จะตัดต้องว่ากัน ไม่ใช่นึกอยากจะแฝนแฝนด้วยโมหะจริต แฝนด้วยว่าผู้ช่วยที่ผู้ผู้รองผู้ว่าคนหนึ่งโดนแฝนเพราะว่าไม่ตอบสนองซี อี โอ เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่ารัฐมนตรีสั่งไปประชุมอันหนึ่งที่ปรึกษาสั่งไปประชุมอะไรซี อี โอบอกต้องตามคนนี้เฮ้ยผมว่ารองคนนั้นเขาซวยเป็นบ้าเลยว่ะ อยู่ดีๆเขาต้องมานั่งโดน รองรับอารมณ์ซี อี โอเนื่องจากไม่ไม่ตอบสนองแล้วไปแฝนเขาเงินเดือนแสนฝ่า ถูกไหม ถูกเปล่า ผมบอกว่าเขายังดีนะเขาไม่เจอผมกัน ถ้าผมรวมๆผมฟ้องศาลปกครอง คือจะทำอะไรเนี่ยบอกเขาสิว่าเฮ้ยคุณผิดหนึ่งสองสามสี่นะผมรับไม่ได้แล้วนะผมจะแฝนคุณ เขาตอบได้ ตอบเขาได้แล้วต้องตอบสังคมภายในด้วยว่าไอ้นี่มันผิด ให้มันไปดัดนิสัยมันแล้วให้มันกลับความประพฤติแล้วเอากลับมาใช้งานนี่ห้าสิบกว่าคน เดือนหนึ่งจ่ายสามสี่ล้านแล้วบอกคุณจะแผนฟื้นฟู ก็คุณไม่เอาคนมาอยู่ที่ไร้เกิดให้เกิดประโยชน์นะเป้ฝากด้วย นะครับขอบคุณครับ
อันนี้นาทีเดียว นะครับแต่ว่าได้เนื้อหาเยอะมาก ขอเชิญท่านพันศักดิ์จะพูดอะไรหรือว่าฝากแล้วให้กำลังใจกับเพื่อนๆพนักงานครับเชิญครับ
ผมคิดว่าคงไม่มีอะไรบ้างครับก็ ฟังดูพวกเราแล้วก็คง มีทัศนคติที่ดีที่อยากจะ ช่วยกันทำนะคือสุดท้ายเนี่ยมันก็อยู่ที่พวกเราทุกคนนะบอร์ดก็คงแค่ ช่วยให้กำลังใจแล้วก็ คิดว่าถ้าเสนอเรื่องมาที่มันถูกต้องดีเราก็ยินดีสนับสนุนอยู่แล้วนะครับก็ฝากให้ ไป ช่วยกันคิดเราต้องเปลี่ยนแปลงก่อนโลกข้างนอกจะมาเปลี่ยนเรานะเพราะโลกนี้มันเปลี่ยนเร็วมากครับอย่าไปคิดว่าเราเฮ้ยดีแล้วไม่ไม่ได้ อ่างั้นตอนนี้โอกาสดีมากที่จะทำอะไรก็ รีบไปคิดรีบไปคุยกันแล้วก็เสนอมาให้ให้มันเป็น อ่าสิ่งที่ชัดเจนเราจะได้สรุปเดินต่อไปได้
ก็เรียนเชิญท่านสัมปชัยครับ
ครับผมอาจจะมีฝากสองสามประเด็น นะประเด็นที่ทางท่านเสกสรรพูดก็ผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์นะครับยังไงก็เดี๋ยวฝากทางรักษาการนะครับช่วยดูด้วยนะครับในส่วนผมที่จะพูดก็คือ นะครับเราคงสนใจกันเรื่องโบนัสใช่ไหมครับผมบอกว่า สหภาพเนี่ยช่วยผมครับช่วยปลุกกระแสนะครับให้เกิดความร่วมมือร่วมใจกันนะครับผมบอกว่า ผมอยากเห็นพนักงาน หกพัน คนนะครับ หา ลูกค้าเดือนละห้าซิมสามเดือนก็หนึ่งแสนคนละนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านทำให้เราเห็นผมเชื่อว่าบอร์ดชุดนี้นะครับก็กล้าที่จะ ส่งหนังสือถึงกระทรวงการคลังนะครับเพื่อให้พิจารณา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องร่วมมือร่วมใจกันในการในการทำนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ผมจะฝากก็คือ ผมอยากให้ ทุกท่านเนี่ยนะครับ ผมได้รับฟังบรรยายจากที่วิทยากรมาบรรยายเรื่องของการกำกับ กิจการที่ดีนะท่านพูดสั้นๆบอกว่าทุกคนเนี่ยควรจะมีคำว่า integrity นะครับคือ มีจิตสำนึกในหน้าที่ของเราเอง นะครับ ผมก็มาดูตัวเองว่า ผมมาเป็นตรงนี้ นะครับหน้าที่ผมคืออะไร นะครับหน้าที่ผมคือกำกับดูแลนะครับให้ องค์กรเนี่ยเดินไปในทิศทางที่เหมาะสมถูกต้องนะครับและอย่างยั่งยืนเพราะฉะนั้นเนี่ยผม นะบอกทุกท่านว่าผมเองเนี่ยนะครับก็จะ กำกับดูแลอย่างดี นะครับแล้วก็จะติดตามนะฮะฝ่ายบริหารฝ่ายจัดการนะครับตามไทม์ไลน์ที่กำหนดนะครับ ในส่วนของท่านเอง นะครับผมก็ขอฝากพวกท่านว่านะครับ ท่าน นะครับทำให้เต็มที่ นะครับในสิ่งที่ท่านคิดว่ามันเหมาะสมกับองค์กรผมคิดว่าอย่างที่ผมบอกว่า input ดี process ดีนะครับ output เราได้เห็นกันในสิ้นปีนะครับผมฝากสั้นๆไว้แค่ตรงนี้นะครับขอบคุณครับ
ก็เชิญร่วมมือหน่อยครับ เดี๋ยวเขาเชิญท่านรักษาการกรรมการผู้จัดการใหญ่ครับท่านวิโรจน์เชิญครับ
ครับก็ไม่มีอะไรครับผมอยากจะเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมลองผมก็เรียกผมคิดว่าทั้งพนักงานทั้งองค์กรยังเห็นว่า แคทอะไรยังมีศักยภาพอยู่นะครับแล้วอย่างที่กรรมการหรือว่าหลายๆท่านก็มีการวิเคราะห์นะครับซึ่งจริงๆแล้วฝ่ายจัดการก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องนี้คือการเรื่องการใช้ทรัพย์สินที่มีอยู่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับซึ่งถ้าเราดูเนี่ยมันจะมีเรื่อง เค พี ไอ ที่เกี่ยวเรื่อง ค่า อี พี ทั้งหลายแหละนะที่ที่เราจะต้องทำให้มันเป็นบวกนะครับซึ่งจริงๆก็คือการนำทรัพย์สินมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับแล้วก็ผมเพียงแต่คิดว่าช่วงนี้เป็นจังหวะที่เราอาจจะสะดุดขาตัวเองเท่านั้นเองแต่ยังไม่ล้มนะครับเรายังมีสถานะที่ ที่ดีกว่าคนอื่นอีกเยอะนะครับแล้วก็ ถ้าเราร่วมมือร่วมใจกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของแผนพลิกฟื้นต่างๆเนี่ย ถ้าเราสามารถดำเนินการได้ตามแผนเนี่ย เราก็จะสามารถยั่งยืนได้ในอนาคตนะครับแต่ทางใดอย่างใดอย่างไรก็ดีเนี่ยครับ ทั้งนี้อย่างนั้นก็คงอยู่ขึ้นกับนโยบายภาครัฐนะครับคืออันนี้ผมอันนี้ต้องออกตัวนิดนึงเพราะว่า คือโจทย์ของทางรัฐบาลก็คือเรื่องของการดูแล การทุนซ้ำซ้อนของ แคท และ ที โอ ที ซึ่ง ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงเรายังไม่เห็นนะครับแต่ว่าผมคิดว่าในฐานะฝ่ายจัดการเราก็คง มองมุ่งประโยชน์ทิศทางของ แคท เป็นสำคัญนะครับแล้วก็ในส่วนที่นอกเหนือเกินอำนาจตรงนั้นออกไปอีกเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของนโยบาย นะครับ ขอบคุณครับ
พี่อรพินฝากอะไรเชิญครับ
ก็ ทางด้านการเงินเองเนี่ยก็มองว่าอยากจะเรียนกับเพื่อนๆว่าตัวเลขนะคะเป็นตัวสุดท้ายเลยนะที่เป็นตัวสะท้อนกับสิ่งที่เราได้พยายามทำทุกแบบในการที่ทำให้ธุรกิจหรือองค์กรเราอยู่รอดจากที่ท่านผู้บริหารหลายท่านและรวมทั้งบอร์ดเองด้วยเนี่ยท่านก็ได้พูดไปหมดแล้วถ้าสิ่งเหล่านั้นเองเนี่ยเราสามารถช่วยกันและขับเคลื่อนได้อย่างจริงจังนะคะ สุดท้ายแล้วมันก็จะลื่นไหลออกมาเป็นตัวเลขที่เราจะปรากฏเห็น ซึ่งเมื่อสักครู่ได้เรียนแล้วว่าสิ้นปีเนี่ยพยากรณ์เอาไว้เนี่ยเราจะได้กำไรสุทธิที่ประมาณสี่ร้อยกว่าล้านหากว่าเราสามารถทำ ในมาตรการอื่นๆเนี่ยควบคู่กันไปแล้วก็สามารถผลักดันได้ภายในสอง สองเดือนนี้เนี่ยตัวเลขก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่จะดีขึ้นนะคะ ก็สุดท้ายก็คงคงไม่มีอะไรนอกเหนือจากว่าอยากจะให้พวกเราเข้าใจว่าความอยู่รอดของธุรกิจเนี่ยผู้บริหารตระหนักดีนะคะว่าไม่ใช่เพียงแค่ลดค่าใช้จ่ายให้ได้มากที่สุดอันนั้นไม่ใช่แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องการก็คือ รายได้ที่จะต้องมีเสริมเข้ามามากกว่าค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องเอ่อเสียไปตรงจุดนั้นค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเชิญท่านรองขจรศักดิ์ครับ
ครับก็ของผมคงฝากในสิ่งที่คิดว่าสำคัญสำหรับเรานะครับก็ คงเป็นเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรนะครับ Cat Square นะครับขอให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจแล้วก็ นำไปปฏิบัตินะครับแล้วก็แน่นอนในเรื่องของ ซี จี ก็เป็น หัวใจอันหนึ่งที่คิดว่าเราคงจะต้องนำมาใช้นะครับในเรื่องของการกำกับกิจการ ที่ดีนะครับก็คงฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ
ก็ก่อนที่เราจะจบการเสวนาในครั้งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับบอร์ดทุกท่านนะครับแล้วก็ท่านผู้บริหารทุกท่าน รวมถึงเพื่อนพนักงานนะครับที่เข้ามาร่วมเสวนาในวันนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่ทางสหภาพนะครับเราฝากเอาไว้ก็คือเรื่องของการสื่อสารภายในองค์กร นะครับขอให้มีความชัดเจนแล้วก็เป็นข้อเท็จจริงและอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อเราจะได้สร้าง ความรับรู้นะครับเรื่องการถ่ายทอดว่าขณะนี้องค์กรเราต้องการ เดินหน้าไปอย่างไรมีทิศทางอย่างไรบ้างนะครับแล้วทาง ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยเราจะได้เดินไป ด้วยกันนะครับเราคิดว่าการดำเนินการครั้งนี้เนี่ยครับเป็นครั้งแรกที่เราได้ร่วมจับมือกับทางฝ่ายบริหารเราจัดเสวนาได้วันนี้ผมถือว่าในเบื้องต้นมันอาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะครับแต่ถ้าอะไรที่บกพร่องไปทางพวกเราต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็สิ่งที่ทางสหภาพพยายามจะรณรงค์เป็นวาระนะครับเป็นเรื่องของวาระแห่งชาติก็คือเรื่องของการต่อต้านคอร์รัปชันพร้อมปกป้ององค์กรนะครับก็ขออนุญาตนะครับมอบ สติกเกอร์ให้กับบอร์ดนะครับขออนุญาตครับทั้งทั้งคณะเลยนะครับ ก็เป็นการเปิดตัวนะครับวาระแห่งชาติเพราะฉะนั้นก็คงไม่ใช่สหภาพ